รบกวนแสดงบัตรด้วยครับ
มึงจะตรวจอะไรนักหนาวะ ตรวจแม่งอยู่นั่นน่ะทุกวันกูก็มาทำงานทุกวันมึงยังจำหน้ากูไม่ได้อีกเหรอ
ถ้าพี่ไม่แสดงบัตรผมให้เข้าไม่ได้จริงๆครับ
เฮ้ยพี่ดูมันดิ
เออเสียเวลาว่ะ
แม่ง
เฮ้ยไอ้ยาม มึงเงินเดือนเท่าไหร่พวกกูเงินเดือนเท่าไหร่
เออ
มึงมีสิทธิ์อะไรมาออกคำสั่งกับพวกกู ถ้ามึงมีเงินเดือนเท่าพวกกูได้อะค่อยมาออกคำสั่งกับพวกกูได้ปะ ไปพี่
พี่ครับถ้าไม่แสดงบัตรผมให้เข้าได้ไม่ได้
เฮ้ย น่าสงสารไอ้พวกได้ทำงานกลางแดดร้อนๆเนี่ยคงไม่มีปัญญาทำงานห้องแอร์อย่างพวกกูอ่ะ
มันคงจะร้อนเหรอพี่
เออ
เย็นแล้วไหมล่ะ
เย็นไหมเย็นไหม
ไปพี่ ไปกัน
พี่โก ไม่เป็นไรนะ เอาข้าวมาให้อ่ะ
ขอบคุณนะชบา
ถึงพี่จะทำงานเป็นรปภแต่พี่ก็ทำงานที่สุจริตยังไงหนูอยู่ข้างๆพี่เสมอนะ
ขอบคุณนะชบา
ตั้งใจทำงานนะเดี๋ยวหนูจะไปทำงานบ้านก่อน
ป้าครับเอาหวยใบหนึ่งครับ ป้าเลือกให้เลยนะครับ สาธุ ถ้าถูกหวยขึ้นมานะ
เอาพี่โก มากินข้าวกัน
ชบา เดี๋ยวก่อนพี่มีเรื่องจะคุยด้วย ชบา พี่มันจน พี่มันไม่ดี ชบาอยู่กับพี่ไปชบาก็ไม่มีอนาคตหรอก พี่ว่าเราเลิกกันเถอะ พี่ขอโทษนะ
พี่โก ไม่ว่าพี่โกจะเป็นยังไงหนูก็ยังรักพี่โกอยู่นะ
พี่ขอโทษจริงๆ
พี่โกหนูทำอะไรผิดอ่ะ